โอเคครับ ก็ ถือว่าได้ Uranus ก็ถือว่าได้เริ่มต้นในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีที่ได้บวงสรวง เพราะว่าสิ้นเดือนนี้เราก็จะเปิดกล้องนะครับ มีการเดินทางไปถ่ายทำที่อเมริกา เปิดกล้องที่อเมริกานะครับ เป็นคิวแรกนะครับ
อืม
แล้วก็กลับมาถ่ายทำที่เมืองไทยต่อนะครับผม ครับ
ค่ะ
เรียกว่าแค่ปล่อยตัวอย่างไปแค่เบาๆ แต่ว่ากระแสตอบรับแรงเกินคาด
ใช่ครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับ แล้วก็คนที่ได้ดูตัว Pilot Uranus นะครับ ก็ กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ มียอดวิวประมาณล้านกว่าๆแล้ว แล้วก็ถือว่ากดดันทีมงานเหมือนกัน แล้วก็ทางนักแสดงด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็เราเริ่มเวิร์กช็อปแล้วก็มีการ read through ต่างๆนะครับ เตรียมงาน ซึ่ง เราก็ไปเปิดกล้องที่อเมริกาอีกก็ถือว่าค่อนข้างยากพอสมควรนะครับในโปรเจกต์นี้
การทำงานมันยากหรือว่ายังไงบ้างเพราะเดี๋ยวเราต้องไปต่างประเทศด้วยการเตรียมตัวหรือว่า
ใช่ครับ
ทุกอย่าง location หรืออะไรอย่างเงี้ยเรา บ้านไว้ยังไงบ้าง
ก็ด้วยความที่หนังเรื่องนี้มันเป็น โรแมนติกแฟนตาซีแล้วก็ไซไฟนะครับ เป็นหนังอวกาศเรื่องแรกของไทยด้วย ซึ่งมันมีความซับซ้อนหลาย ๆ อย่าง เพราะว่ามันเล่า multiverse ซึ่งความยากเนี่ยมันทั้งนักแสดงที่น้องจะต้องเปลี่ยน character ตัวเองในทุก ๆ multiverse เปลี่ยน character เปลี่ยนยุค เปลี่ยนอายุ ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือสิ่งที่ยากที่น้องเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะ
ใช่
แล้วมีทั้ง freedive มีทั้งฟรีนจะต้องไปซ้อมขึ้นอวกาศอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างยากแล้วก็ รวมถึงงาน production เนี่ยมันต้อง set up พวกอวกาศ scene ใต้ทะเลที่มันทำงานจริงๆ เราขึ้นบนสุดเลย แล้วก็ลงใต้ทะเล ซึ่งมันเป็น scene ที่ยากมากๆ ที่เขาไม่ค่อยทำกัน แต่ว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่เราอยากนำเสนอให้ทุกคนได้ดูว่า หนังมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างจาก Uranus นะครับ
ทำไมถึงทำเป็นหนังเรื่องนี้แรงบันดาลใจมันเกิดจากอะไร
เรารู้สึกว่าเราอยากให้หนังไทยได้มีอะไรใหม่ ๆ ครับ แล้วก็ด้วยความที่โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์เรื่องแรกของ VelCurveStudio ที่เป็นภาพยนตร์ของเรา เรารู้สึกว่า เราคือจริงๆ Uranus เนี่ยถูกเขียนพล็อตไว้ประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ มันเล่าเกี่ยวกับ multiverse เรื่องดวงดาวแต่ละดวง แล้วพอมาถึงปีนี้เรารู้สึกว่า เราอยากหยิบเอา Uranus มาเล่า เพราะว่ามันเป็นหนังรักแฟนตาซีแล้วพอพี่เจมอ่ะดูฟรีนกับเบคกี้แล้วพี่เจมรู้สึกว่าเคมีน้องสองคนน่ะน่าจะมาอยู่ในโปรเจกต์นี้ได้ก็เลยถูกดึงเอาเรื่องนี้มา แล้วก็ เราอยากเล่าในเรื่องของอาชีพเข้าไปในหนังที่มันลึกอะครับ มันก็เลยถูกหยิบเอาแรงบันดาลใจของนักบินอวกาศหญิงมา โดยฟรีนเล่นเป็นนักบินอวกาศหญิง แล้วก็เบคกี้เล่นเป็นนักกีฬา freedive ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นความยากของ character ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งน้องก็ต้อง ก็ยากนะ ต้องเวิร์กช็อปเยอะทั้งเรื่องมันไม่ใช่แค่การแสดงแล้ว แต่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าน้องต้องเข้าใจว่าการเป็นนักกีฬา freedive เนี่ยเขาต้องทำยังไงมันเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะ การที่เป็นนักบินอวกาศจะต้องพูดยังไงจะต้องเล่นยังไงอะไรเงี้ยครับทำการบ้านทั้ง ดูหนังดู documentary ทั้งเวิร์กช็อปทั้ง read through อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่คนดูทุกคนไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยและต่างประเทศที่เราได้เอายูเรนัสไปโชว์ในต่างประเทศอะครับเขาว้าวมากๆกับโปรเจกต์ของไทยอะครับ
อืม
เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกดูได้ มันไม่ได้เป็นหนังที่เฉพาะกลุ่มอะครับมันเป็นหนังที่ mass ทั้งโลกแล้วกัน คือหนังฮอลลีวูดก็ทำอวกาศเยอะ แล้วหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังอวกาศที่มีจิสด้าเข้ามาสนับสนุน แล้วก็ประเทศไทยจะมีแท่นปล่อยอวกาศในอนาคตด้วยนะครับ อันนี้ก็จะถูก spoil ในหนังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันใช่ครับ
อย่างน้องฟรีนกับเบกกี้เองล่ะคะเป็นยังไงบ้างกับการทำงานในเรื่องนี้
โอ้
<laughs>
สนุกสนุกค่ะ
สนุกสนุกค่ะได้ทำอะไรใหม่ๆเนาะที่เราไม่เคยทำแล้วก็ตัวบทละคร
ใช่
character ก็ ยากมากค่ะ
ยาก <laughs> เรียกว่าจะแบบเอา skill ของพวกเราออกมาทุกอย่างเลยค่ะ
คือ อืม ทุกอย่างออกมา
ได้มีการไปทำเวิร์กช็อปกันบ้างแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
ได้เข้าใจ character มากขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าอ๋อซับซ้อนกว่าที่เราคิดอีก
อืม อืมใช่
ต้องทำการบ้านหนัก
ใช่ มากมากค่ะ
หนักค่ะหนักค่ะ
อย่างมีบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างน้องเฟย์
ก็ จริงๆตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้ร่วมเล่นหนังกับ Velcurve แล้วก็ได้เจอกับพี่ฟรีนแล้วก็เบกกี้ด้วยค่ะ
อย่างพี่เจมส์ล่ะคะได้มากำกับน้องๆเป็นยังไงบ้างทำงานยากง่ายขนาดไหนคะ
เออ ก็ดีครับคือด้วยตัวน้องก็มีความตั้งใจที่ดีแล้วก็ ฝากความหวังไว้กับน้องแล้วเพราะว่า
<laughs> โอ้
มันเป็นของยาก